ห่อคำใหญ่ๆ นะครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับข่อยนะครับ ในช่องลีโอกาชาแนลครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำซั่วนะครับ ตำซั่วใส่แครอทใส่กุ้งสดนะครับ ข้าวปุ้นโพดโพคือเก่าพี่น้อง เผ็ด เปรี้ยว แซ่บ เฮาใส่ทั้งน้ำปูแล้วก็น้ำปลาร้าด้วยพี่น้อง ทั้งสองอย่างเลย แซ่บ เอา เว้าหลายพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก บอกไปนำ น้ำลายแตกไปนำ ก่อนสิไปกินคำแรกฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลีโอกาชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ไป แซ่บๆ นำกันเลย หาข้าวหาปลามากินพร้อมๆ กันเด้อพี่น้องเอ้ย คำแรกพี่น้อง หิว น้ำลายแตก เบิ่งไมค์ก่อน เปิดยัง เปิดแล้ว หอมน้ำปู น้ำปูหอมหอม พี่น้อง กุ้งสด นัว แซ่บแซ่บ ใส่หมวกเป็นหักบ่พี่น้อง <laughs> หมวกกระชากไว้ครับ หมวกใบนี้ตั้งแต่ปี 2013 นี่พี่น้อง แซ่บ ข่อยมารัสเซียปีแรกๆ ข่อยก็ใส่ใบนี้ล่ะ ตั้งแต่ 2013 นะ ตั้งปีแล้วฮะ ตอนนี้ 2020 7 ปีแล้วเนาะ พี่น้องนะ แซ่บ มาค่ะมา แซ่บครับ กุ้งสดก็ใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้องนะ ไซส์ใหญ่ๆ บิ๊กๆ กุ้งขาวมากเนี่ย ผักห่อใส่คำใหญ่ๆหน่อยครับ แซ่บครับ แซ่บนะ ผักเติมครับพี่น้อง มา กินผักกัน เดี๋ยวผักห่อพี่น้องเอ้ย คือเมี่ยง เมี่ยงอัน เมี่ยงหยังพี่น้อง เมี่ยงส้มตำบ่ <laughs> ห่อคำใหญ่ๆ ได้ครับ แซ่บครับ ปูนาพี่น้อง ปูดอง หอม แซ่บ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องอันริวก้าชาแนลด้วยครับ แล้วก็ขอบพระคุณหลายๆ ครับที่การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา แล้วก็กำลังใจดีๆ ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องซอยอันอีกช่องทางหนึ่งครับ Facebook Fanpage ชื่อเดียวกันนะครับนะ ริวก้าชาแนล เผ็ดนัวพี่น้อง แต่วันนี้เผ็ดไม่มากเหมือนวันโน้น คลิปก่อนหน้านี้อัน <coughs> กินมาม่าเผ็ดเกาหลีไหมพี่น้อง เผ็ดคักอีหลีเลย ซูเปอร์สไปซี่นะ แต่ก็นัวดี อร่อยอยู่ ไปตรวจโควิดทรมาน ทรมานพี่น้อง ไปตรวจโควิดอันเพื่อที่จะต่อวีซ่า อันล้วงไปทางจมูกไหมพี่น้อง น้ำตาข่อยย้อยโปกๆ เลย <laughs> ทั้งสิจามใส่หมอ ทั้งน้ำตาย้อย ล้วงคออีก ก็ทรมาน แต่ก็แป๊บเดียวเนาะ มาครับ ห่อกัน หลายเด้พี่น้อง แต่ว่ากินเบิดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าจักสิกินในคลิปเบิดบ่ ใส่พริกสดอย่างเดียวพี่น้อง มื้อนี้ เผ็ด นัว นัวน้ำปูกับน้ำปลาร้า มีหนำซ้ำใส่อีปูดองอีกตัวหนึ่งอีก แซ่บ กินบ่ปากบ่เว้าพี่น้องนะ น้ำยังเดียว แซ่บ บ่จักว่าข่อยสิกินเบิดบ่เนี่ย แล้วน้อยเดียว เหลือแต่เส้นม้วนๆ พี่น้อง กุ้งเบิดแล้ว ที่เหลือกะสิอันไว้เล็มจนเบิดแล้วพี่น้อง แต่ว่าเวลาก็ 14-15 นาทีแล้วนะครับนะ เอาละครับ มื้อนี้อันข่อยก็สิมากินยั่วน้ำลายพี่ๆ น้องๆ ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ ฝากพี่ๆ น้องๆ ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องรีโอก้าชาแนลนะครับ ทั้งแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน มีเงินใช้หลายๆ นะครับเด้อ เยี่ยม <laughs> มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย